มาแล้วแบ็ควอเตอร์
โอ้โหด่านนี้
โอ้โหด่านนี้ไอ้เหี้ยแล้วตู้อยู่
มันช่าง
ห้องอาหารมืดมนเปิดไฟสิเพื่อน
ไหนอะ โอ้โหตู้มันอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลยบ้านใหญ่อะไอ้เหี้ย อ๋อไอ้บอลอยู่นี่นี่หว่าแล้วเสร็จแล้วก็ไอที เดี๋ยว
ตัวอะไรวะตัวอะไรวะ
กูเช็คตู้ก่อนโอ้ตู้นี้ work ตู้นี้ work
ตรงนั้นเลยใช่ไหมโอเค
เออ
กูต้องวิ่งวนเราก่อนรอบหนึ่งปะ
ใช่โดนตีสักรอบหนึ่งอ่ะ เฮ้ยมาแล้วว่ะ
ตัวอะไร
มาจะพีเด เอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ยผีกูโดน
ใครเจอ โอเคโอเค อุ้ยปล่อยเครื่องไม่ได้นะบอกเลย
กูอยู่ในตู้ กูอยู่ในตู้เออเนอะ
ปล่อยเครื่องแล้วเครื่องถอยหลังว่ะ
แบงค์เตรียมตัว
อ้าวไอ้ที่แจก
เออ
พร้อม
เฮ้ยปล่อยเครื่องแล้วเครื่องถอยหลังนะพยายามซ่อมให้เสร็จเลย
พร้อม เอ
เออ้
ไหนอ่ะ
กูกันได้กูกันได้กูกันได้
ตะใจตะใจตะใจ ตะใจกับเพื่อน tag team tag team
ไอ้เหี้ยมันเอากูแล้วไอ้เหี้ยกูไม่ได้เลยไม่ได้เลยไม่ได้กูตีมันเลยไม่ได้กูตีมันเลย
แล้วต้องผ่านปะ
ไม่ต้องผ่าน
เรียบร้อยนอน
ไอ้ที
เอ้า
่
ไอ้บาสมึงไม่ช่วยกู
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะมันวิ่งเข้ามาหามึง
เฮ้ยพยายามซ่อมให้เสร็จนะเครื่องมันถอยหลังนะ
ไม่กูช่วยยังไง
เออใช่ ไม่งั้นก็ต้องพัง perk อะ
เห็นไหมแบงค์มันต้องวางแผนก่อน
เออเออ
มันเห็นกูแล้วเมาคีล่าสัตว์
เมากีล่าสัตว์อ้าวเฮ้ย
ไปที่เดิม
เฮ้ยเอ้ยเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเข้าไปข้างในเออ
มีอีกเหรอ
ตรงไหนตรงนี้เหรอ
อุ้ยไอ้เชี่ยมันไล่มึงมันไล่มึงมันไล่มึงจริง
ตรงนี้ ไอ้แบงค์อีกแล้วมึงต้องไปที่เดิมตรงนั้นเลยแบงค์ กูไม่ทัน
เออเออเหี้ย
โอ้ถ้ามึงเข้าตู้ไปก่อนนะมึงนำหน้าไปก่อนนะมึงเข้าตู้เลยเนี่ย
สัตว์เอ้ย
มึงบอกตู้ไหน
โอ้โหเออเดี๋ยวกูทำแค่ครั้งเดียวพอที
เอาครั้งเดียวเองเหรอ
ไม่ต้องมี เออไม่ต้องมีครั้งที่สอง
โอ้ยากจะตาย quest นั้น
เอ้าสรุปกี่ครั้งเนี่ย
ครั้งเดียวพอครั้งเดียวพอ
เอาจริงไหมเนี่ยโอ้โหกูนี่ไม่น่าเลย
ไม่อะมึงพลาดเอง
เอ้า
มันไปไหนที
นี่กูช่วยเพื่อนนะเนี่ยกูไม่เห็น
อู้
นั่นไงเห็นแล้วอยู่ข้างหลังกู
ช่วย ไปช่วยทีเลยมันเป็นแผนมันเป็นแผนกูเรียกร้องความสนใจ เออ กูเรียก
เอาเป็นแผนเนี่ยเพื่อนกูที่รักกูเนี่ยกำลังวิ่งมาจากประมาณ20
เออ
กิโลเมตร อีกคนนึงกำลังกวาดไฟอยู่กำลังย่องมากู
อู้อู้อู้ดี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 แต่กูไม่ทันแต่กูไม่ทันแต่กูไม่ทันนี้อ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
กูไม่ทัน
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไปแล้ว
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันมันวับมาแล้ว กูต้องวิ่งตรงเพื่อฉีก
ไปไปดิ มึงไม่เป็นไรมึงมี follow time อยู่
เออเอ้ย follow time หัวใจมันต้องเต้นไม่ใช่เหรอ
มันเอากูแล้วเอากูแล้ว
มีคนไปช่วยแบงค์ยัง รักษาตัวเองก่อนนะ
เดี๋ยวนะ เออ
มาเด้ มาเด้
เอาเกมมึงต้องไปแล้วล่ะเกมมึงต้องไปแล้วล่ะเกม
มาเด้มาเด้มาเด้
เออเออ
เอาเหี้ยตัน
เอาเฮ้ยหมั่นไส้กูเฉยเลยแม่งหันมาฟาดกู เฮ้ย
ยังอยู่เหรอ
มันวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ป
เออ เฮ้ยไม่ warp ป่ะวะเออ warp ว่ะ
วาร์ปวาร์ปวาร์ปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่ไอ้เกม
เอา
ไม่ไอ้เหี้ยโอ้โหกู
เมา
ไอ้เหี้ยไอ้
ล่าสัตว์
เพราะมันไม่เอากูด้วยนะมันไล่มึงอ่ะแบงค์
โว้ยเอ้ย เออ กูโดนล่าสัตว์แล้วเนี่ย
ใครขึ้นข้างบนใครข้างบน ไอ้บอสไอ้แบงค์ไอ้เกมแน่ๆเลย
เออ
กูกำลังขึ้นไปหา เข้ามาตรงขึ้นปั่นไฟเกม
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตรงขึ้นปั่นไฟเกมมาเร็ว
ไหนวะ
เนี่ยกูอยู่เนี่ย
มันไม่อุ้มด้วยนะ
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่อุ้ม มันไปหาคนที่ช่วยกันอะมันไปหาคนที่ดึงกัน
มันเห็นขนาดนั้นเลยวะ
เออ เฮ้ยมากลับมากลับมากลับมา
โอเคต่อ
ปั่นเลย
กลับมา
หมดเลยอ่ะ
นี่ไงมันเอากูแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน
ที่ปั่นไป
โอเค
เอากูอะมันเอากูอะ
มาดึงกูเลยมาดึงกูเลยมาดึงโลด
นี่คือยังไม่ได้สตันฆาตกรเลยนะ
ไอ้เหี้ย
กลับ
มา หมั่นไส้กูมันหมั่นไส้กูรู้แนวเลย
อุ้มแล้ว เพื่อนกูโดนอุ้มเรียบร้อยแล้ว
ที่ปั่นไป
ครับ
มันหมั่นไส้กูมันหมั่นไส้กูเหี้ย
ที่ปั่นไป
ใครช่วยแบงค์
กูอยู่ใกล้มากเลยเนี่ย
โอเค
มึงว่ามันกลับมากลับมาด้วยนะ
ไม่รู้ว่าไม่เห็นกลับว่ะโอ้โหเฝ้าอะไรขนาดนั้นวะ
กลับกลับกลับ เห็นละ
ไม่ได้ยินเสียงฆาตกรเลยอ่ะนี่คัด ไม่ได้เดินเครื่องเลยเนี่ย แบงค์เสร็จไปสองแล้วเนี่ย
เฮ้ยเกมมันมาแล้ว
มันเห็นแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยมันไล่เกมมันไล่เกมมันไล่เกม
ต้องดึง บอล ว่าไง
ไปแล้วกูไปแล้ว
บอล โอเค
โอ้โหเฝ้าอ่ะ
ถ้าบอลไม่ได้กูจะวิ่งไป
มันโมโหกูที่กูไปสตันไอเนี่ยไปสตันประตูมันแน่เลย
อ๋อตอนแรกใช่ไหม
เออ
ตอนนั้นไม่พอมี
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอาไอ้บอล
เอาเร็ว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 
ดึง
กำลังไป
ไอ้เหี้ยมันทิ้งไอ้สัตว์
โอ้โห
โคตรเหี้ย
กูเจอโทเทมไฟ กูปลดแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด
ไอ้เหี้ยโคตรี้เฝ้าอ่ะ
ไอ้เห ย
เพิ่มไม่ทัน
มันหมั่นไส้จริงแบงค์โทษมันไม่ได้เหี้ยแบบหมั่นจริง
เออ เออมันหมั่นจริงก็ตอนกูโดนแขวนมันเอามีดมาฟันกูหลายรอบแล้ว
โทเทมไฟ
บูลลี่แม่งไอ้สัตว์
อืม
ด่าอย่างนี้ต้องด่า
เออ
ไม่เห็นกูแล้วเก็บไปเก็บไปเก็บไปกูดึงเข้า
พลเอกปลาร้าโอ้คนไทยด้วย
โอ้ กูไม่เจอเลยไม่เจออะไรที่มันเป็นไม้ให้กูเล่นเลยเนี่ย เจอแล้ว
มาบอล
หมายใบ
เรียบร้อยหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรได้ละหนึ่ง
เออ อืมอ่า
อ้าวชิบหาย
ทำไมมันไม่ไล่กูวะกูว่ากระแทกหน้ามันไปสองที
มึงทำอะไรอ่ะที
เออ นอน จะสตันมันเมื่อกี้
มึงตามกูมามึงตามกูมาเลย
จะสตัน <laughs> พลาด
มันหมั่นไส้กูจริงไงเนี่ย
น้องลิน
อ้าวตายเลยนี่
ญี่ปุ่นสวยมาก
ตายดิ
เหลือสองคน มันมาแล้วมันมาแล้วตัวใครตัวมัน
<laughs> แบงค์โดนคนแรก ดูดิแบงค์เท่าไหร่ละ
เออมันหมั่นกูอะมันหมั่นกูจริง
เออ แบงค์ยังอ๋อแบงค์ลงที่สุด
เออแม่งไอเกมมันนำกูไปละไอ้ห่าตอนแรกมีบวยสอง
ที่โลเลย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอเกม
ไอตัวนี้หนียากมากเลยถ้าเจ็บแล้วแทบแพ้อะ
วิ่งเร็ว
ฟังมันฟังไม่ออกต้องวิ่งสวนทางมันอะ
แม่งเฝ้าชัวร์
เห็นเลยเห็นเลยนะ
มันไปหามึงเลยว่ะบอล
ไม่มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่มีแขวนแล้วเห็น
ควันอะไรเนี่ย
ไอ้สัตว์อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
นั่นไงนั่นไง
มันอยู่ใกล้กูมาก
เห็นแล้ว
เหมือนมันเห็นกูเลย
ต้องพุ่งแล้วล่ะ
เอา follow time ไปหนึ่งที
โอ้ยังโดน
หนึ่ง เมตรหนึ่งเมตร หนึ่ง ติด ฟันติดฟันติดกระดูกเกมมึงเลยรอด
จุกตู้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 เลยจุกตู้เลย
เกมมา มากูอีก
กูจะรู้ไหมมึงอยู่นี่
เรียบร้อยนอน
นิดเดียวเองนะ
ไปแล้วไปหามึงแล้วบอล รักษาเห็น
แสดงแม่ง
โอ้โหเปิดรักษาเปล่าวะ
แสดงว่าเปิดรักษาเออเปิดรักษา
แม่งมองจ้องเลยนะเว้ยตอนวิ่ง
เอา
ไอ้เหี้ย
อะ
โอ้โหวาร์ปตรงขนาดเนี้ยชัดแล้วล่ะ อุ้มบอลก่อนเลย
หมั่นกูอ่ะ
มัน
กูกระแทกหน้ามันไปสองที
ดูที่หนึ่ง เกมเป็นคนรายเป็นเกมเป็นรายต่อไปครับ เพื่อนเกมเป็นรายต่อ
โอ้โหรู้เลยนะว่าอยู่ไหนเนี่ย
เพื่อนเกมเป็นรายต่อไปครับ
ไอ้นี่ไม่ธรรมดา
มันเฝ้าอ่ะยังไงก็แพ้
ผีกาก
น้องสวยน้องทำอะไรก็ได้ น้องไม่ผิด
โอดเฝ้า
มาดูสรุปกัน เพื่อนเกมที่สองเพื่อนบอลที่หนึ่งครับ
โอดเฝ้า เอ้ยขี้หมาเอ้ย ขี้หมาเอ้ย หมากูชอบ โง่ไอ้ควายไอ้ควาย ชอบ ไอ้พวกกู
นะครับเหรอ
อะไร เควสกู
<laughs> อะไรเควสกู
มึง
รันเก่ง
มึงบ้าเหรอ
เรื่องมึงดิ <laughs> เควสกูเหมือนกันด้วย
เออ วาย วาย
โง่ <laughs> พอแล้วพอแล้ว